มาส่งสาวๆ มิสแกรนด์ขึ้นรถทัวร์ทุกคน
ขับรถดีๆพี่อ้อย
ก็ไปสัมภาษณ์น้องได้ไหม
เหมือนอควาเรียมอ่ะ เหมือนคุยกับปลาในอควาเรียม
คุยกันแบบ แล้วประเด็นคือ เขาคุยอะไรอยู่ข้างบนด้วย ไม่ฟังเขาอีก ข้างบนก็คุยกัน
พี่นาอยู่ข้างหลัง ม่วนจอยตลอดเลย จะ
ไอ้หัวโป้งเมื่อกี้ได้ยิน
แล้วก็คุยกันเป็นเรื่องราวแล้วก็คุยไปเรื่องเป็นราวทุกคนก็เห็นไหม อ๋อนี่ไงบอกว่านางบอกว่าพรุ่งนี้ชุดราตรีสีเขียวอ่านปากได้
ปากของฉันนะ
เนี่ยเมื่อกี้ถ้ามีคนอัดก็เป็นตำนานแล้วนะเป็นไวรัล
คนนี้อัดไปอัดไปลงเลยนะอัดไปลงเลย สัมภาษณ์ผ่านกระจก ดูเรื่องกันน้อยเดียน่าเก่งมาก
สัมภาษณ์เจน่าไหม
สัมภาษณ์เจน่า
เจน่า
เออพรุ่งนี้พี่ยินยังไงบ้าง อ๋อ ชุดราตรีสีเงิน มีปีก เออ มีเราก็เหนื่อย เอาออกว่า น้องกำลังคุยกัน ถ้ายังจะมาเล่นด้วยนะคอนเน็กเนี่ย
แล้วว่า
โอ้ย เหนื่อย
เออ
ไป